สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ ฝนตกทั้งคืนเลยค่ะ ตอนนี้ก็ปล่อยๆอยู่นะคะ วันนี้แม่นุชมา อัปเดตต้นมะละกอค่ะ ถ้าใครๆเป็น อ่า เอฟ ซี แม่นุชสมัยก่อนจะ แม่นุชเคย อ่า ถ่ายมะละกอต้นนี้ไปให้ดูแล้วนะคะ เก็บไปแล้วลูกนึงนะคะเนี่ย ตรงนี้เป็นพื้นปูนนะคะ เอาอิฐบล็อกกั้นขึ้นก้อนหนึ่ง แล้วก็ใส่ดินลงไปค่ะ มะละกอนี่ก็ อ่า ที่เราเอาเม็ด เม็ดมะละกอที่เรา อ่า เหลือจากที่เราทานน่ะ เอามาหว่านค่ะ เขาก็เกิดเนาะ ต้นนี้ติดลูก อีกต้นหนึ่ง อ่า มีลูกอ่อนค่ะ แต่ว่าเขาไม่ติด พอลูกอ่อนโตขึ้นมานิดนึงเขาก็จะร่วง แล้วก็อาจจะมีต้นหนึ่งที่อยู่ในกระมังเนาะ ถ้ามีใครจำได้ ปลูกในกระมังเนี่ยค่ะ เขาโค่นค่ะ เพราะว่าลมแรง เขาโค่นแล้วก็ตายไปแล้ว อันนี้เป็นต้นใหม่ที่เกิดมานะคะเนี่ย พามาชม อ่า บรรยากาศเนาะ บรรยากาศต้นไม้ได้ฝน เวลาฝนตกแม่นุชก็กลัวเหมือนกันว่าต้นนี้มันจะโค่นก่อนที่ลูกจะโตเนาะ แต่เขาก็ไม่โค่นค่ะ เขาก็ยัง อ่า ออกลูกให้เราอยู่แมงเม่าตัวใหญ่ๆออกมาเยอะแยะเลยค่ะ ฝนตก เดี๋ยวไปดู อ่า ตรงหน้าบ้านบ้างนะคะ ต้นไม้ได้ฝนค่ะ เขียวชอุ่มดีเลย สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ แม่นุชพามาชมอ่าต้นไม้ได้ฝนเฉยๆค่ะ สดชื่น โอ้ เสียงฟ้าร้อง มะเขือติดลูก อันนี้มะเขือลายลูกเล็กค่ะ กินกับน้ำพริกอร่อย ก็ติดลูกเยอะนะคะ ข้อมือก็อักเสบพี่น้องจ๋าบวม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่นุชฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ